กราบสวัสดีท่านผู้ชมชาว Minecraft ทุกคนนะครับผมวันนี้อยู่กับ Minecraft เอาชีวิตรอด หนึ่งจุดยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็กลับมาต่อใน part ก่อนนะครับ เพราะว่าผมได้ไปขุด obsidian ข้างบนมาแล้วเนาะนี่แล้วก็ไปเตรียมของมาด้วยนะครับขึ้นไปเตรียมอาหารมาแล้วนะก็จะขุด obsidian นะครับสร้างประตู Nether แล้วก็กลับไปที่บ้านของเราแล้วก็เข้าไปสร้างประตู Nether ลิงก์กันนะครับใน Overworld มีพิกัดเท่าไหร่ครับพิกัดฝั่งซ้ายซ้ายบนมีพิกัดเท่าไหร่เอาไปหารแปดนะมันจะได้พิกัดใน Nether นะครับผมพิกัดใน Nether มันจะสั้นกว่าพิกัดใน Overworld แปดเท่านะครับก็เป็นสิ่งที่ Minecraft เขามีให้นะครับนานแล้วแหละนะเราจะมาสร้างประตู Nether กันก่อนนะครับผมจะหาพิกัดสักพิกัดหนึ่งให้มันแบบว่าพิกัดที่ผมจะทำก็คือตรงนี้นะครับเนี่ยตรงนี้เลยนะครับ นี่นะครับพิกัดมันจะได้เป็น สี่ลบสี่ศูนย์แปดกับลบแปดหนึ่งหกนะครับประมาณนี้นะถ้าเราเอาไปหารแปดมันก็จะได้แบบตัวเลขที่กลมๆนะครับคือเอาจริงมันมันมันไม่ลงตัวก็ได้นะหารไม่ลงตัวก็ได้นะครับแต่ว่าผมอยากให้มันสวยๆนิดนึงนะครับก็เลยต้องเอาแบบนี้นะฮะจุดไฟไว้ก่อนนะแต่จะไม่เข้าไปนะครับจะไปสร้างประตูอีกฝั่งหนึ่งใน Nether นะครับประตูที่จะสร้างก็คือเอาพิกัดที่เราสร้างประตูเนี่ยไปหารแปดแล้วก็ไปสร้างตรงนั้นนะครับก็จะลิงก์มาตรงนี้นะฮะทางกลับนี่คือ อยู่ใกล้ๆนะ part ก่อนที่หาอย่างนานเลย หาประตู portal อ่ะไอประตูไอเนี่ยไออย่างนานเลยง่ายมาถึงแล้วหมู่บ้านของเราหมู่บ้านของเราอยู่ใกล้กับ biome jungle นะครับ ทำไมดีมันเป็นอย่างนี้วะเนี่ยผมมาขุดอะไรไว้เนี่ย นี่ไงมาแล้วเดี๋ยวเฮ้ยหนูออกมาได้ไงอ่ะทำไมมันออกมาได้อ่ะหรือว่าไม่ได้เข้าไปตั้งแต่แรก อ้าว อ๋อ นึกว่าจะไม่เข้ามาโถ่เอ้ยตกใจหมด เราจะเข้าประตู Nether ไปนะครับประตูนี่เป็นประตูที่ไอประตูพิกัดนี้เราไม่ต้องไปคำนวณก็ได้เพราะว่ามันมันน่าจะตรงเลยแหละอ๋อเป็นทางนี่นะทางที่ทำมาเรียบร้อยแล้วนะครับแต่เราจะไปตามพิกัดที่เราเคยหาไว้ก่อนหน้านี้นะครับยาวไปเลยครับผม โอ้ยนี่คืออันตรายของคนที่ขุดทางในหรือว่าคนที่ขุดแบบขุดหาแร่ใน Nether ก็คืออย่างเงี้ยมันจะเจอลาวาอย่างนี้แหละนะครับถ้าเกิดว่าเตรียมยากันไฟมาก็จะดีมากๆเลย ประตูเราก็จะอยู่ตรงนี้นะครับอ่า ง่ายๆนะครับโอเคเราก็จะเปิดประตูนี้นะครับเพราะว่าเรา สร้างประตูใน Overworld ไปแล้วนะครับสร้างแล้วก็เข้าไปเลยนะครับมันจะไปโผล่ที่ เอ็น ให้เรานะครับ ง่ายเห็นไหมง่ายๆนะครับโอเคเมื่อเรามาแล้วเราก็จะเก็บของที่ไม่ได้ใช้ไว้นะครับอันนึงนะครับเพราะว่าเราต้องการแค่อันเดียวจริงๆถ้ามันไม่แตกมันพอดีเลยนะที่เรา craft ไปอ่ะมันจะแตกอันที่แบบว่าเราปาอันแรกอยู่ตรงนี้มันแตกก่อนนะมันก็เลยไม่พอแล้วผมก็ไม่ได้หยิบไปเพิ่มเลยก็ นั่นนะครับตามที่เห็นไม่พอผมปรุงยาไปหน่อยก็ได้มั้งบางทีไหนๆก็อันนี้แล้วนะครับผมขออนุญาตปรุงยาเลยแล้วกันนะครับเราจะมาสอนวิธีการปรุงยากันนะครับอันดับแรกเลยก็คือเอา blaze rod มานะครับ นี่ blaze rod ที่ได้มาจากตัวแท่งไฟมันหมุนนั่นแหละนะครับเอาแท่งไฟมาแล้วก็มามา craft เป็นผง powder นะครับเพื่อจะ craft เป็นเชื้อเพลิงตรงนี้นะฝั่งซ้ายนะครับ ใส่ลงไปนะครับ มันก็จะมีขีดขึ้นมานะครับ แล้วก็เราจะเอาขวดน้ำที่ใส่น้ำนะมาใส่ขวดน้ำที่ใส่น้ำอย่าลืม Nether wart นะของของจำเป็นเลยเนี่ยส่วนผสมหลักนะฮะก็ขวดน้ำถ้าเกิดว่าใครไม่มีขวดน้ำนะครับก็เอากระจกที่เผามาแล้วนะครับเอาไป craft ใน crafting table ก็จะได้ขวดแก้วมานะครับเสร็จแล้วก็เอาขวดแก้วที่เราได้เนี่ยครับไปตักน้ำตักน้ำที่ไหนก็ได้นะครับนี่ทำอย่างนี้ก็ได้นะครับเอาน้ำที่มีเราตักเทแล้วก็ตัก ขั้นตอนต่อไปก็คือ เอาน้ำที่เราตักมาแล้วเนี่ยมาใส่ สามอันแล้วก็เอา Nether wart มาใส่ปุ๊บมันก็จะปรุงยานะครับผมจะปรุงแบบ potion ที่ยังไม่มีเอฟเฟกต์นะครับเป็นส่วนผสมที่เอาไปปรุงต่อได้นะครับยาที่เราจะปรุงก็คือเป็นยา strength นะครับ strength ก็คือใช้ blaze rod นะ blaze rod อ่า blaze powder นะครับจะเป็นทำให้ตีแรงขึ้นนะครับ แล้วก็ผมจะทำให้มันแรงขึ้นโดยการใช้ glowstone ผมไป Nether แล้วไม่เคยเก็บ glowstone มาเลยนะครับโอเคเข้าใจละไม่เป็นไรงั้นเราก็จะปรุงยางั้นเราก็จะปรุงเป็นยา speed แล้วกันนะครับ speed speed ปรุงยา speed แล้วกันนะครับแล้วก็เอา redstone มาด้วยนะครับมันจะได้เอาไปเพิ่มระยะเวลายานิดนึงนะครับ speed นี่คือใช้ sugar cane นะ cane sugar cane มาแล้วก็ craft เป็นน้ำตาลนะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็เอาน้ำตาลที่เราได้นะไปใส่ มันก็จะเป็นยา speed นะครับ ประมาณนี้นะครับเราปรุงยาไปนะครับผมถ้าเกิดว่าเราปั่นเสร็จแล้วเราก็เอา redstone ไปใส่มันก็จะเวลานานขึ้นนะครับเป็น speed หนึ่งที่ระยะระยะเวลาแปดนาทีนะครับหรือเอา glowstone ก็ได้เอา glowstone มาใส่มันก็จะเป็น speed สอง แต่ถ้าเกิดว่าเราใส่ glowstone แล้วเราจะไม่สามารถที่จะใส่ redstone ได้นะครับโอเคได้ speed ไปแล้ว redstone ลงไปนะครับอืมประมาณนี้เนาะไอที่เห็นมันมีข้อความแบบเพิ่มขึ้นมานี่คือมันเป็น resource pack นะครับอ่าได้แล้วนะครับทำเป็นยา strength strength ก็คือใช้ blaze powder นะครับเสร็จแล้วก็ผมจะใส่เป็น redstone ลงไปนะครับเพื่อจะให้มันนานขึ้นนะครับ strength หนึ่งนะครับอยากอยากจะได้ strength สองแต่ว่าผมไม่ได้เอา glowstone มาด้วยอ่ะใส่ลงไปนะครับ strength หนึ่งที่มีระยะเวลาสามนาทีนะครับถ้าไปสู้กับ Ender Dragon เนี่ยจริงๆเราเราจะใช้อันนี้เลยนะยาที่แบบให้เราตกช้าๆมันจะได้แบบไม่ต้องโดน fall damage นะครับแต่ผมไม่ต้องการแค่นี้ก็ยา strength ก็ยา speed ก็พอแล้วนะแล้วก็บล็อกอีกนิดหน่อยนะครับแล้วก็ธนูลูกธนูถ้าเกิดว่าใครใช้เป็น infinity ก็ไม่ต้องพกเยอะนะลูกธนูก็pickaxe ขวานนี่คือเอามาทำไมวะดาบนะหลักๆอ่ะไป ไปฆ่ามังกรกันเถอะทุกคนมาถึงแล้ว The End ที่เราต้องการอ่า วางไป นี่เราจะเปิดประตูขึ้นมา มีเสียงด้วยนะตอนที่เราเปิดนะก็อาหารที่เรามีก็ประมาณนี้อันนี้ไม่ได้ใช้ละเก็บไว้ประมาณนี้นะครับผมกินยาแล้วก็ไปกันเลยดีกว่านะครับไปโอเคมาละโอ้ กระตุกมาครับทำไมกระตุกอย่างนี้ครับเนี่ยมาแล้วครับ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 เดี๋ยวผมก็ได้เดินออกมาจากที่ที่ปลอดภัยนะครับผม ตอนนี้มังกรกำลัง อยู่ตรงนี้นะครับผม อุ้ย โอเค เราจะต้องยิง อ่ายิงลูกบอลไฟนะผมนี่ครับนี่ นะ เราต้องยิงนะให้มันแบบไม่ต้องฮิวได้นะครับผม โดนไหมโดนนะ โอ้โห ไอ้ขี้ฟันสี ไอ้ม่วงๆเนี่ยเราอย่าไปโดนนะครับโคตรแรงเลยนะ โอเคโดนสองตัวตีเลยวะ ดาบเราก็แรงอยู่นะ ดาบเราก็แรงอยู่นะครับโคนดาบเราก็แรงอยู่นะอืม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  เอ้า จะโยนดาบทิ้งกันไหมครับนี้แม้ถ้าเกิดว่าเราไม่ตีให้หมดอะตีลูกลูกไฟที่มันไอ้ไม่ใช่ลูกไฟที่ฮิวอะมันก็จะฮิวเลือดเรื่อยๆนะครับตอนนี้มันเลือดมันเต็มแล้วเนี่ยที่เราตีไปอะ ไปชาร์ปเนี่ยแรงกว่านี้อีก โอเค ออกครึ่งหลอดได้ไหม ได้ โอ้ผมไม่ได้เอาขวดน้ำเอ้ยเราเก็บไปด้วยแล้วกันนะครับ โอ้ย อะไรนักหนาครับนี้เก็บได้สองขวดก็เอาวะ มันไม่ลงมาให้เรายิงเลยวะทุกคน คือผมจะยิงก็ได้แต่ มันอยู่กันเยอะไปเปล่าเลือดมันจะเต็มแล้วเราต้องหาวิธีการทำลายอันนี้มันยิงตรงนี้ได้ไหม เอ้าไม่เหมือน พี ซี เลยนะทำไม่ได้ <laughs> ธนูเราก็แรงอยู่นะถ้าเรายิงสักหน่อยก็น่าจะอุ้ยตรงนั้นมีสนะ โอ้ยยิงไม่โดนนะครับลูกธนูมีเยอะยิงไปเลย เฮ้ยอะไรครับนี่ ชิเมนดิ้งโอเค ไม่เจอแล้วว่ะ ตรงไหนวะเนี่ย ยิงเลยแล้วกันครับผมยิงเลยแล้วกัน เลือดมันกลับมาเต็มแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่ทำลายเสาอ่ะ ตรงนี้มันมีฮิวนี่หว่า ยิงไม่โดนอ่ะผมยิงไม่ค่อยแม่นอ่ะจริงๆ เนี่ยแม่นก็อย่างนี้แหละครับทุกคน อ่ะมามาตีเรื่อยๆอ่ะ ดักด้านละยิงยิงดักด้านแล้วกันครับ เออ ยิงมันโดนหน่อยสิเพื่อน ยิงให้มันโดนหน่อยเพื่อนไอ้เราก็ยิงไม่ค่อยแม่นซะด้วยสิ แต่ที่มันไม่ได้พ่นไฟมาตรงนี้ก็โอเคแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเริ่มแม่นขึ้นแล้วว่ะ แล้วเริ่มแม่นแล้วว่ะ นี่ไงกูว่าแล้วมันต้องพ่นมาตรงนี้ อืม โอ้ยพี่พี่จะพ่นอะไรขนาดนี้ครับพี่ ต้องหลบอ่ะต้องหลบอ่ะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แช่นานไม่ได้นะอันตราย อยู่ไหนอ่ะ นี่ไง นี่มันมีเสาฮิวอ่ะถ้ามันลงมานี่คือมัน โอเคโอเคโอเคผมต้องใจเย็น ชิบหายมันจะตายแล้วนะ อืมแล้วเราก็จะตายเหมือนกัน ตั้งรอ แล้วก็ ออกมาสักทีวะนะ คือถ้ามันอยู่เงี้ยมันยิงไม่ได้ ไปไปดิไปไป yes โอเค จริงมันเอาเตียงมันระเบิดได้แต่ไม่ไม่ทำอ่ะ นี่ดีกว่านะ ซ่อมซ่อมดาบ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 สวยโอ้โหเวลสี่สิบเวลสี่สิบเวลห้าสิบเวลหกสิบโอ้ my god เวลหกสิบเวลหกสิบเจ็ดโอ้ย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 ได้ได้มาสองอันไม่คุ้มเลยว่ะผมขออีกสักอันแล้วกันนะกินยาไปเลยไม่เหลือขวดเปล่านะครับแล้วก็เก็บไปเราไปทำแบบเอฟเฟกต์อย่างนี้ได้เอฟเฟกต์ที่มันลอยบนพื้นเนี่ยเอาไปทำได้นะครับโอเคเรากลับกันเลยกัน นี่ก็โดนเหรอโอ้ก็ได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 ้ก็เป็นอะไรที่มันมากๆนะครับผมจริงๆถ้าเกิดว่าอยากให้มันง่ายๆก็ทำลายอันนี้ให้หมดอ่ะมันก็จะยิงง่ายๆหน่อยนะครับแต่ว่าผมดื้อไงไม่ทำไม่ทำลายให้หมดมันก็จะฮิวขึ้นมาเรื่อยๆนะครับแต่ถ้าเกิดเราทำเราเราทำ damage แรงกว่ามันก็จะตายทางไป End City นะครับมาแล้วเราจะไป End City กันนะครับสักแป๊บหนึ่งครับไม่รู้ว่าจะไปแล้วจะเจออะไรไหมใช้นตัวหนึ่งลูกในการปาเข้าไปนะครับนี้เราก็จะมาโผล่ข้างในโอ้ข้างในอย่างนี้มันมีไหมอ่ะขออนุญาตมองหานะเปิด render สูงแล้วก็หาเลยแล้วกัน render นี่ก็สี่สิบหกแล้วนะขอให้สุดเลยแล้วกันเก้าสิบหก chunk ตรงนั้นมีอันนึง ตรงนั้นมีเอ้ยตรงนั้นมีเรือนะมีปีกโอเคเราจะไปฝั่งที่มันมีปีกนะครับผม โอเควางวางทัน ยังวางทันอยู่ นี่ไงตรงนั้นมีมีเรือมันจะมีปีกแน่นอนนะครับ confirm ร้อยเปอร์เซ็นต์จากผู้มีประสบการณ์มากกว่าหลายปีนะครับเฮ้ยตรงนี้มีทางกลับเอ้ยตรงนี้มีทางกลับ <laughs> เนี่ยมันเป็นแสงตรงนี้มีทางกลับนะครับสบายเลยดีถ้าเกิดว่าเราฆ่า Ender Dragon ไม่รู้ไม่ไม่รู้ตัวไหนอ่ะ มันก็จะเปิดตรงนี้ให้เราอะไปวาร์ปมาได้ แต่เราแต่เราวาร์ปกลับตรงนี้ได้นะไงครับมาต้อนรับเราเลยนี่ไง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  นี่ไงล่ะเฮ้ย drop ด้วย drop มาด้วย drop มาด้วย drop มาด้วย drop อ่ะเอาวาร์ปไปแล้วได้มากี่อันสี่อันสี่อันก็ได้ทำทำทำได้สองกล่องกล่องนึงไม่ใช่สองอันนี่ไงวาร์ปหนีเหรอวาร์ปหนีเหรอ เฮ้ย เฮ้ยพวกนาย พวกนายขอขอขอหน่อยละกันโอ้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  จริงๆผมไม่ได้อยากสู้กับพวกมันแหละนะครับจริงๆผมมีธนูยิงได้นะ โอ้ย อืม มาไปละ เฮ้ย มีอะไรเนี่ยเกาะ diamond ของม้าสินะ ก็ โอ๊ย หมดหรือยัง นี่มันก็ยิงอยู่นั่นแหละ ยิงอยู่นั่นแหละ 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 ชิบหาย อืม emerald สินะ แล้วก็มี ลายชุดเกราะด้วย แล้วก็มี pickaxe ให้อันนึง อุ้ย fortune สาม เหมือนกับของเราเลย ของเรามันขุดเร็วกว่า อันนี้มี mending ด้วย โอเค ยังไง ตัวเล็กกันเยอะขนาดนี้ครับเนี่ย ตัวเล็กกันเยอะขนาดนี้ครับเนี่ย ฮะ บนข้างบนสูงจัดเลย ลงไปข้างล่างก่อนแล้วกันนะครับ ไม่ใช่ทางที่เราต้องการมา เฮ้หนูเข้ามานี่สิ ลบ ตีลูกไฟตีลูกไฟ อืม สองตัวเลยเหรอ ถ้างั้นก็ธนูแล้วกัน นี่ไงล่ะ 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 โอเค โอ้ย ไหนวะเนี่ย อ๋ออยู่นี่ กระโดดเราค่อนข้างที่จะแรงนะผมว่า เอ๊ะ ได้ไม่กี่อัน ได้มาหกอัน ก็ทำได้สามกล่องก็โอเคอยู่นะผมว่า ไปตรงนี้เราขึ้นข้างบน โอเค จริงเรามา มาข้างบนเลยก็ได้นะ ไม่ต้องไปแวะตรงนั้นนะ ผมก็ไม่รู้เลยว่ามันอยู่ตรงนั้นนะ ตรงไหน ตรงนี้ใช่ไหม ใช่เปล่า อยู่ฝั่งนี้แหละ เอา เอาธนูไปตีเฉยเลย ใช่ฝั่งนี้ไหมเนี่ย ฝั่งไหนอ่ะ อ๋อ อยู่ฝั่งนู้น โอ้ย ผิดทาง อ่ะ เตรียมตัวลง สาม สอง หนึ่ง ชุบ อย่างเป๊ะ โอเค ต่อบล็อกไปครับผม โอเค มีคนมาต้อนรับด้วยว่ะ ต้อนรับ ต้อนรับ ต้อนรับอย่างนั้นเหรอ เหรอ ชอบต้อนรับดีนะไอ้พวกนี้นี่ หืม บินสักไกลเลยเว้ย มา เตรียมตัวลง เอา ของล่างเพื่อจะไปเอาของนะครับ ก็มียาฮิว ปกติมันต้องมีสาม สอง เอ้ย อะไรครับเนี่ย ตอนไม่ knockback นะ มันจะไม่น่ารำคาญนะ แค่มัน knockback เฉยๆไม่มีอะไร ไหนอะ อย่า ยืนอะไรตรงนี้ ยืนตรงนี้ ยืนเหม่ออะไรตรงนี้นะ ไปไหนละ อุ้ย diamond อุ้ย diamond โอ้ my god เดี๋ยวมันเยอะขนาดนี้เลยเหรอครับเนี่ย ได้มาละ ปีกอะไรท่านะครับ โอเค ได้เยอะจัดเลยนะเนี่ย โอ้ได้อ่านมาด้วย diamond อย่างเยอะเลยครับทุกคน ยี่สิบเจ็ดเมตร โคตรจะเยอะเลย เราจะไปเอาหัวมังกรกันนะครับผม นี่นะครับหัวมังกร ได้ไหมก็ตกไปแล้ว โอ้ได้โอ้จากตรงนั้นใส่ปีกแล้วก็ลงไปเลยนะครับ โอ เค และอย่างปลอดภัย สบายใจหายห่วงใครมันจะขี้งกขนาดนั้นวะนะ โอเค กลับมาจุดเริ่มต้นเลยวะ แล้วก็เราจะเอา ไข่มังกรกลับไปด้วย ไหนอะ ว่าไปไหนละ ไม่รู้ว่าไข่มังกรเอาไปทำอะไรได้อะเอาเอากลับไปก่อนอะว่าไปไหนแล้ววะจิบหายมันว่าหนีไปแล้วอะทุกคน หาไม่เจอ หาไม่เจอจริงเนี่ย แบบหายไปเลยอะมันว่าแบบว่าไปเลยอะไม่เห็นก็ไม่เห็นวะแล้วก็เห็นเองแหละไปโก้กลับ เก็บแล้วนะคลิปเลยแล้วกันนะครับโอ้กลับมาแล้วคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้กันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม